สวัสดีครับเพื่อนๆ Good morning Sunday morning นะครับ เช้านี้เช้าวันอาทิตย์ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ที่อริยฟาร์มนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องดูกับกิจกรรมอะไรเอ่ย แมลงวันตัวดำๆนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวต่อนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเป็นหนอนมาเป็นแมลงวันลายนะฮะ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า บี เอส เอฟ ก็คือว่า Black Soldier Fly นะครับ ก็ถ้าแปลให้ตรงตัวก็คือว่าแมลงบินทหารดำนะฮะ ทีนี้ก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือกิจกรรมเราเลี้ยงนะครับ นี่คือตัวเต็มวัยของเขานะครับ ช่วงนี้ก็เหลือช่วงเก็บไข่ แล้วก็มีฟักเป็นเป็นตัวหนอนแล้วส่วนหนึ่งนะครับนี่ฮะการเลี้ยงการเก็บไข่นะครับ เราจะเลี้ยงในกระมัง bedding ที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือตัวซากดักแด้เก่านะฮะที่เห็นอยู่นี่นะครับเนี่ยเขาออกไปแล้วนี่ครับ ถ้าเขาออกไปแล้วจะเป็นรูแบบนี้นะครับ ก็คือไปเป็นตัวเต็มวัยนะฮะแต่ตัวนี้ก็คือที่เราทำสำหรับไข่เก็บไข่นะครับ ตัวนี้ยางหลุดนะครับ ก็จะทำไม้ซ้อนกันอย่างเงี้ยครับนะฮะเขาก็จะมาวางไข่ในเห็นไหมฮะขาวๆอ่ะเขาก็จะมาวางไข่นั่นคือไข่หนอนนะครับ เราต้องเก็บทุกวัน ส่วนข้างล่างก็คือ bedding หรืออาหารแต่จริงๆในการล่อให้มาไข่เนี่ยเขาใช้อาหารกลิ่นฉุน และจะไม่ทำแบบนี้ผมทำผิดวิธีนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรก็ให้เขาไข่ในนี้ เพราะในนี้ก็ฟักเป็นตัวหนอนแล้วนะครับ ทีนี้จะไม่เห็นความผสมผสานอีกอย่างก็คืออะไรครับโรงเรือนที่ท่านเห็นอยู่นี้นะฮะเป็นโรงเรือนแพลอยกลางน้ำนะครับ จะเห็นว่าเราเลี้ยงคู่กับน้องตั๊กแตนพาตังก้านะครับนะฮะพาตังก้าเราก็มีหลายรุ่นเหลือเกินนะครับ รุ่นจิ๋วก็มีนี่ฮะเพิ่งออกจากไข่ที่เป็นขาวๆนี่ครับว่าตัวนี้เราไม่ได้เก็บไข่เขาขึ้นเองมาจากทรายนี่ฮะขาวๆเนี่ยฮะน้องตั๊กแตนมีหลายรุ่น ฉะนั้นก็เหมือนกับว่าโรงเรือนนี้ทำประโยชน์ทั้งเลี้ยงหนอนแมลงวันลาย แล้วก็ตั๊กแตน บี เอส เอฟ นะครับ และทีนี้มันดียังไงครับเพื่อนๆนะฮะก็ต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างนี้นะครับเอ่อก็เท้าความนิดนึงว่าในการทำเกษตรอินทรีย์ที่อริยฟาร์มเนี่ยเราแบ่ง major ให้ความสำคัญอยู่สี่ด้านนะครับ ซึ่งปกติก่อนหน้านี้ผมจะแบ่งเป็นแค่สามนะฮะก็มีอะไรการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การประมงนะฮะและก็ เลี้ยงแมลงเพิ่มขึ้นมาคือตั๊กแตนพาทังก้าแล้วก็ หนอนแมลงวันลายนะครับ ส่วนไอตัวหนอนแมลงวันลายเนี่ยเป็นอะไรที่เทรนด์กำลังมาแรงเพราะอะไรครับเพราะว่า หนอนแมลงวันลายจะเป็นหนอนที่มีโปรตีนสูงนะฮะแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูงและที่สำคัญในน้ำลายหรือว่าในไขมันเขาเนี่ยเขาจะมีกรดลอริก ตัวนี้จะเป็นช่วยตัวต้านแบคทีเรียฆ่าแบคทีเรียนะฮะ นี่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆจากประสบการณ์ที่เริ่มเลี้ยงครอบแรกนะฮะหลังจากที่ไปอบรมมานะครับก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วก็ร่วมกับทาง มหาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับผมไปอบรมมาวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะครับ ได้ไข่มานิดเดียวตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนขยายไข่ รุ่นเจนสองที่เราได้มานะครับ เราผมเลี้ยงอยู่ข้างบนเดี๋ยวจะเอาลงมาเราเยอะมากนะครับได้ไข่เยอะมากได้หนอนเยอะมากนะครับ แต่ที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็คือว่า เราไม่ค่อยได้ทำคลิปมา สักระยะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะลงคลิปปลาดุกนะฮะทีนี้เพื่อนๆก็มีคนถามมาว่าเอ๊ะทำไมเลี้ยงตั๊กแตนเวอร์ไปหรือเปล่าต้องทำบ้านลอยน้ำนะครับจริงๆมันเป็นการแก้ปัญหาอย่างนี้ครับต้องเข้าใจนิดนึงว่า pain point หรือว่าปัญหาหรือว่าอุปสรรคในการเลี้ยงตั๊กแตนหรือเลี้ยงหนอนเนี่ย อุปสรรคสำคัญก็คือก็คืออ่า มีจิ้งจกนะครับสำหรับเลี้ยงหนอนแมลงวันลายมีตัวที่เป็นตัวหลักเลยก็คือมดนะครับพวกมดที่มากิน ตั๊กแตนอะไรเงี้ยเราก็เลยดีไซน์ออกเป็นกลางอ่าให้มาอยู่โรงเรือนกลางน้ำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ เนี่ย อ่าตั๊กแตนก็จะมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กเหลือไม่เยอะนะครับ ก็เริ่มทยอยตายไปพอตายปั๊บเราก็มาทำเป็นปุ๋ยอ่ามาทำเป็นอ่า อาหารให้ หนอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยพอตายปั๊บเราก็ทำเป็นอาหารหนอน นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ อ่ามูลตั๊กแตนนะครับเพื่อนๆมูลตั๊กแตน นะฮะ ขี้ตั๊กแตนหรือมูลตั๊กแตนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดเราก็จะกวาดลงเนี่ยครับ ให้กับ นะฮะ นะครับ ให้เป็นอาหารของปลาเพราะว่าที่นี่เราเลี้ยงปลาพวก ปลาตะเพียนนะครับ เป็นปลากินพืชนะฮะ นี่ครับ ก็คือยิงกระสุนนัดเดียวได้ประโยชน์ สองสาม อย่างเลยนะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆเราจะออกแบบให้มี ช่องที่ว่าให้ลงน้ำได้เพื่อที่ว่าให้อาหารเอ่อมูลตั๊กแตนเนี่ยไปเลี้ยงปลาตะเพียนของเรานะครับ นี่ฮะก็คือเป็นการแก้ปัญหาทีเดียวได้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะครับ ก็คือ solution เดียว solution นี้ตอบโจทย์นะครับ แล้วก็การเลี้ยงหนอนเนี่ย เราจะเอาต้นไม้เข้ามากระถางดอกไม้มาไว้อย่างนี้ แล้วก็ฉีดพรมน้ำให้เขากินบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนการเลี้ยงหนอนนะครับแมลงวันลายเนี่ยเราจะมีฟองน้ำแช่น้ำอะไรเงี้ยเขาจะกินแต่น้ำนะครับเขาจะไม่กินอาหารละ นะครับเขาจะมาอยู่ผสมวันสามถึงห้าวันเนี่ยก็น่าจะตายแล้วก็ตายไปเยอะแล้ว แล้วผมก็เอา เอาไปให้ปลากินแล้วนะครับ นี่ฮะส่วนตัวที่เขาตายเห็นไหมครับ ดำๆเนี่ยครับเขาเริ่มตายก็คือหมดอายุผสมพันธุ์เสร็จ เนี่ยนอนตายตามพื้นนี้ยังไม่ได้กวาดนะครับ อ่าแล้วทีนี้การดูเพศดูยังไงครับเพื่อนๆจากที่ไปอบรมมานะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ การดูว่าเพศผู้เพศเมียนี่ครับ ตัวผู้นี่เขาจะมีขาวๆเห็นไหมฮะ ขาวๆเป็นอยู่ตรงกลางลำตัวนี่คือแมลงเพศผู้นะครับของแมลงวันลายเพศผู้ส่วนตัวเมียเขาจะไม่มีนะครับ เนี่ยให้เพื่อนๆดูจะได้เป็นความรู้ไว้นะครับ เนี่ย ส่วนที่นี่เราเลี้ยงเนี่ยแมลงวันลายเยอะๆก็เพื่อว่าเราจะไปให้ปลาอีกบ่อหนึ่งนะครับแต่บ่อนี้เราไม่ได้เลี้ยงปลา กินพืชกินสัตว์นะครับ หนอนเนี่ยเราจะไปให้ปลาดุกอารมณ์ดีแล้วก็ปลากด นะครับเดี๋ยวมีโอกาสจะทำคลิปปลากดอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนๆดูส่วนวันนี้ให้ดูกิจกรรมหรือว่า ลักษณะโรงเรือนที่เลี้ยงนะครับ อาจจะโรคหน่อยนิดนึงนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆเห็นเป็นไกด์ไลน์ โรงเรือนที่ผมออกแบบนี้นะครับจะใช้โครงเหล็ก ก็ลงทุนก็ประมาณ สองหมื่น นิดๆนะครับ ก็จะเป็น ใช้เหล็กกัลวาไนซ์นี่ครับเสาก็ใช้แค่เหล็กนิ้วครึ่งนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะมีจิ้งจกมาแต่เข้าไม่ได้จะมากินพวกไข่หนอนพวกอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีทุ่นลอยครับ ตามการออกแบบเนี้ยแพตรงนี้รับน้ำหนักได้ตันกว่านะครับฉะนั้นเนี่ยคนขึ้นเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้าคนได้สบายสบายนะครับเนี่ยฮะให้มาดู นะครับส่วนนี้ก็ฝั่งปาตังก้าก็จะอยู่ตรงนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้ชั้นที่เราดีไซน์ไว้ก็คือแรกๆเราดีไซน์ไว้สำหรับเอาหญ้าให้ตั๊กแตนแต่หลังก็คงจะวางซ้อนกระมังหนอนนะครับ นี่ฮะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูถ้าใคร สนใจก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ นี่ครับ ปาตังก้าตายแล้วก็ให้หนอนนะครับไม่มีทิ้งครับเพื่อนๆ เนี่ย จะตายแล้วก็ให้หนอนอย่างเดียวนะครับ นะครับตรงมุมนู้นปาตังก้าอยู่แบบเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมจะออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้เห็นข้างนอกนะครับ เนี่ยตั๊กแตนก็ให้กินหญ้า นะครับในเปียนะครับขณะเดียวกันเราก็มีมีเทลำไว้ด้วยนะครับ นะฮะเราก็ให้กินลำด้วยอาหารข้นนะครับ เผื่อหญ้าเราไม่ทันก็ยังมี อ่าเนี่ยเนี่ยครับดูเพื่อน นะครับ น้องปาตังกาก็เริ่ม แต่ถ้ารุ่นไหนออกกล่องก็จะเริ่มตัวโตแล้วครับ นะครับมีหลายรุ่นนะครับ พอดีมันเป็นคอกที่แบบว่าบางทีเราเก็บไข่ไม่หมดเขาก็ออกมาจาก ไข่ เนี่ยครับ นะครับยังไงก็มาคอยติดตามนะครับเพราะว่า ข้อดีของการทำเกษตรนะครับก็คือว่าการเลี้ยงหนอนเนี่ยหรือเลี้ยงตั๊กแตนเนี่ยฮะเราเป็นโปรตีนทดแทนนะครับทีนี้เราจะเลี้ยงหนอนแมลงวันลายเพื่ออะไรครับก็เพื่อว่า ตัวหนอนเองเนี่ยนะครับถ้าอายุประมาณยี่สิบห้าวันหรือที่เขาเรียกว่าหนอนสามสีเนี่ยเขาจะมีโปรตีนสูงถึง ตั้งแต่สามสิบห้าถึงหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ฮะฉะนั้น จากจากโครงการของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมาทดแทนปลาป่นแล้วกากถั่วเหลืองนะครับและที่สำคัญเขามีค่าพลังงานสูงนะครับเพราะว่าในการคำนวณสูตรอาหารไก่ไข่อารมณ์ดีที่ผมเคยทำเนี่ยนะครับซึ่งกำลังจะย้ายโรงเรือนไก่ไข่มาไว้ที่ฟาร์มนะฮะ ค่าพลังงานต้องใช้ สองพัน กว่าฉะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งก็ก็มีความสำคัญที่ต้องการพลังงานสูงซึ่งในสูตรอาหารเมื่อก่อนเราจะใช้น้ำมันที่ใช้แล้วจากการทอดปลาท่องโกมาเพิ่มค่าพลังงานให้กับในสูตรอาหารนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้รู้จัก การเลี้ยงหนอนแมลงวันลายหรือว่า บี เอส เอฟ นะครับเพื่อที่จะมาต่อยอดนะครับลดต้นทุนการผลิตนะครับ เป็น solution ที่ดีสำหรับเกษตรกรนะครับก็คือทางรอดของเกษตรกรไทยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย Arita Farm เราก็คือยังไงเราทำเกษตรแบบคือต้นน้ำนะครับการต้นน้ำก็คือการผลิตแล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพของ พืชนั้นหรือว่าการปศุสัตว์ การทำปศุสัตว์นั้นๆหรือการทำประมงนั้นๆท่านก็ต้องมี high efficiency หรือว่าประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ต้องมีการแปรรูปนะครับ ส่วนบ่อที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เราปล่อยปลานิลแล้วก็ปลาตะเพียนนะครับ เพื่อที่เราทำโครงการปลาส้มอินทรีย์นะครับส่วนอีกบ่อหนึ่งที่เคยลงคลิปเกี่ยวกับปลากดก็คือเป็นปลากด เหลืองนะฮะ นะครับ ยังไงก็มาคอยติดตามแล้วที่เป็นบ่อที่เป็นบ่อปูนต่อกันนะครับนี่ครับเพื่อนๆทางออก เราออกแบบให้ ทางออกเป็นห้องสองชั้นนะครับแต่พอดีว่าตัวนี้ซิปตายยังไม่ได้เอามาเปลี่ยนสังเกตว่าเราออกแบบแบบ แบบมีเวลโกนะครับ นี่ครับสามารถแกะออกได้แล้วก็สามารถดึงเปลี่ยนได้ครับเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนได้นะครับมี spare part นะครับ เนี่ยเราค่อยออกมาห้องนี้แล้วเราค่อยรูดซิปออก นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูบริบทข้างนอกอีกทีนะครับเพื่อนๆออกไปหลายตัวแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ บี เอส เอฟ ออกได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเขาเป็นแมลงที่เป็นประโยชน์นะฮะ ไม่สร้างไม่เป็นโทษ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆให้ดูบริบทเมื่อเช้าก็เพิ่งให้อาหารปลาตะเพียนไปนะครับ เห็นไหมฮะปลาตะเพียนปลากินพืชเราออกแบบเพื่อว่า กับโรงเรือนนะครับ เป็นโรงเรือนลอยน้ำเพื่อแก้ปัญหาเรื่องมดและขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เอามูลตั๊กแตนเนี่ยหรือว่าถ้ามีกรณีตั๊กแตนออกจากเล้าเนี่ย ตัวเล็กเนี่ยก็กระโดดลงไปในน้ำบ้างก็เป็นอาหารปลาแล้วนะครับ แล้วก็ที่ในปลาเนี่ย ในในน้ำเนี่ยเราที่ท่านเห็นก็คือแหนกุหลาบนะครับเราเลี้ยงไว้ให้ปลาตะเพียนนะครับ ส่วนไอ้คอกตรงนี้นะฮะเป็นการทดลองที่ว่าเลี้ยงแหนในกระชังแต่ว่าแหนหมดแล้วเดี๋ยวจะเอามาลงใหม่เพราะว่าจะไม่ได้ใส่ขี้ไก่ลงไปนะครับ นี่ให้เพื่อนๆดูนะครับนี่ก็คือโครงการเลี้ยงปลาตะเพียนนะครับ อ่าเพื่อที่แปรรูปเป็นปลาส้มอินทรีย์เพราะว่าการทำเกษตรเนี่ย มันต้องมีต้นน้ำก็คือการผลิตกลางน้ำก็คือการแปรรูปแล้วก็ปลายน้ำนะครับก็คือการตลาดหรือ marketing นะครับภายใต้แบรนด์ที่เราทำนะครับเพื่อนๆคือชื่อแบรนด์ว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ประมงเราใช้ชื่อแบรนด์ว่า Good Wari นะครับฉะนั้นก็ฝากคอยติดตามแล้วก็คอยชิมผลงานกันในคง ได้ทำปลาส้มก็คงเป็น มีนาหน้านะครับปีหน้านะครับเพราะว่าเราเพิ่งปล่อยปลาไปประมาณเดือน ยี่สิบห้าสิงหานะครับเดี๋ยวไงก็มาคอยติดตามนะครับส่วนผมก็จะคอยอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีครับ